สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้นะคะวีจะพามาดูเป็ดนะคะ ที่ร้านของเรานะคะทุกคนคือได้ซื้อเป็ดมานะคะสองตัวนะคะ จากพนัสนะคะ ทุกคนเดี๋ยวไปดูเป็ดกับไอวี่นะคะเดี๋ยวดูนะคะ คุณสตังก็เล่นเป็ดอยู่นะคะ
อะไร
ดูเป็ดดูเป็ดนะคะ ทุกคนโอ้โหคุณสตังไปไล่เป็ดมาสิ
ลงน้ำเหรอ
จะพาเป็ดลงน้ำหน่อย เป็ดตัวใหญ่ๆเลยนะสองตัว
จำชื่อไม่ได้เลยว่ามันมีชื่อว่าอะไร
น่าจะเป็ดอะไรนะ <laughs> ตั้งชื่อว่า เป็ดตุ๋นกับเป็ดพะโล้ไหม
เฮ้ย
<laughs>
มีคนเห็นไหมมีคนตั้งชื่อไปแล้ว
หรือว่าเป็ดปักกิ่งเดีย
คนที่มาเห็นคนแรกอะตั้งชื่อไปแล้ว
ดูตัวอ้วนเลยอะ อ้วนมากเลยทุกคน เป็ดจะลงน้ำนะ เดี๋ยวคุณสตังจะไล่เป็ดลงน้ำ เป็ดจะได้ลงหรือเปล่า
มันต้องมีคนช่วยอ่ะ แม่มันต้องมีคนช่วยอ่ะ มันต้องมีคนช่วย แม่ เอาไม้ไปไล่เป็ดมาได้ไหม
ดูดูดูเอาลงน้ำสิลงน้ำ
แม่ต้องเอาไม้ไปเขี่ยไล่ เดี๋ยวมันจะหาที่ไป
เอาเอาเอาลง
แม่แต่ถ้ามันจะลงน้ำแม่ต้องรีบไปฝั่งนู้นนะ
เอาลงแล้วลงแล้ว
ยัง
ใกล้แล้ว สวยด้วยเนาะ
แม่รีบรีบไปอยู่ตรงนู้นก่อน ไปดักข้างหน้าเดี๋ยวมัน แม่แม่ลงไปเร็วไปไปดักนี่ ไปดัก เดี๋ยวมัน แม่ไปดักตรงนู้นดิเดี๋ยวมันอาจจะขึ้นได้ ลงทั้งคู่แล้ว เดี๋ยวพยายาม แม่ต้องไปอยู่ประมาณตรงกลางอ่ะมันจะกลัวคน แม่ ไปอยู่ตรงกลาง ไอวี่ไม่ไปอยู่ตรงกลางอ่ะ
เป็ดว่ายน้ำ เป็ดว่ายน้ำ กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตากระจ่องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปูปลา ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เป็ดบอกว่า ฉันไม่อยากลงน้ำ ฉันไม่อยากลงน้ำ ฉันอยากขึ้นจากน้ำ นี่เธออยากขึ้นจากน้ำใช่ไหม เนี่ยมองมาหันมามอง หันมามองอีกนะคุณเป็ด เอาลงน้ำไปเร็ว ลงน้ำ ลงน้ำสิจ๊ะ
จะลงน้ำจะไม่โดนตี ไปไป ไป
กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตากระจ่องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปูปลา เพราะในคลองมีหอยปูปลา
ไปได้ ไปได้ เร็ว นี่ ไม่ไปดักว่า ออกเลยเห็นไหม
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ปล่อยเขา ปล่อยเขาเดิน
เขาก็เดินอยู่แล้วแม่เดินอยู่ในเล้าอ่ะ
เขาก็อยากเดินข้างนอกบ้าง
แต่เขาก็เคยเดินอยู่ข้างนอกข้างแล้วนะ อย่าตังรองเท้าหลุดพี่
ดูเป็ดใส่ตูดใส่ตูดตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดใส่ตูดสลัดขน
แม่ช่วยอะไรอย่างหนึ่งได้ไหมอ่ะแม่ช่วยไล่มันเข้ามาได้ไหม
ปล่อยเขาไปก่อนให้เขาอยู่ธรรมชาติ
แต่ถ้าเขาบินออกไปอ่ะแม่
เขาไม่บินหรอก
แต่เราต้องดักแบบนี้ไว้นะถ้าเราจะปล่อยอ่ะต้องดักแบบนี้ไว้ตลอดเลยนะแม่